จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 233
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง ฮ่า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 เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
ใช่แล้ว นั่นมันเรือเหาะลอยฟ้าของศาลาจินถิงซาน เรือเหาะลอยฟ้าล่องเมฆาหนีเร็วเข้าหนีเร็วเข้ารีบวิ่งรีบวิ่งรีบหนีเร็ว <laughs> ในที่สุดเจ้าก็มาแล้วสินะ สำหรับลั่วชิงกงคนที่เตรียมใจกับการตายมาแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอีกต่อไป แต่มันไม่ใช่สำหรับเหล่าศิษย์สาวกของเขาตอนนี้เหล่าสาวกทั้ง10ของเขาต่างก็หัวใจเต้นแรงทันทีที่เห็นเรือเหาะลำนั้น นั่นมันปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานอย่างนั้นเหรอ คนที่ว่าเป็นวายร้ายที่สุดในโลกปรมาจารย์ของจอมวายร้ายทั้งเก้า สาวน้อยคนนั้นคงจะมีนามว่าซีหยวนเอ๋อเด็กสาวลูกศิษย์ที่มีอายุน้อยที่สุดไม่ผิดแน่นางดูอ่อนต่อโลกเป็นอย่างมากที่สุดแล้วแต่ถึงแบบนั้นดูสิแววตาของนางกลับเต็มไปด้วยจิตสังหาร ในที่สุดเจ้าก็มาจนได้ <laughs> ท่านอาจารย์มีเก้าอี้อยู่ด้วยท่านอาจารย์นั่งตรงนี้ก่อนนะเจ้าคะ ข้ารู้สึกดีมากจริงๆตอนนี้หยวนเอ๋อเติบโตขึ้นมามากแล้ว ในที่สุดนางก็เติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยนิสัยดีดูสิตอนนี้นางรู้จักเอาใจใส่อาจารย์ของนางด้วย แล้วข้าควรจะทำอย่างไรดีข้าที่เป็นผู้อาวุโสไม่สมควรที่จะได้ที่นั่งเลยสินะ ท่านผู้อาวุโสตรงนี้มีเก้าอี้นั่งลงก่อนนะคะ ขอบคุณมากมาก เจ้าคงจะเป็นลั่วซิงกงอย่างนั้นสินะ เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยคนคนนี้คือปรมาจารย์ของศาลาจินถิงซานไม่ผิดแน่ ปรมาจารย์คนนี้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาแล้วหลายปีดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวจากอดีตที่หลงเหลืออยู่น้ำเสียงของเขายังฟังดูชัดเจนและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความมั่นใจ ข้าคิดว่าเจ้าจะกลัวยังกับเต่าหัวหดไม่กล้ามาที่แห่งนี้แล้วซะอีกเจ้าไม่คิดจะตอบโต้เลยหลังจากที่ได้รับจดหมายท้าทายไปถึง13ฉบับ ตั้งแต่เมื่อไรกันที่ศาลาจินถิงซานขี้ขลาดได้ถึงเพียงนี้ ก็เพราะว่าเจ้านั้นเป็นเจ้าสำนักดาบสวรรค์เพราะแบบนั้นข้าก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเจ้า การจะจัดการกับเจ้าให้ลูกศิษย์ของข้าเพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ใช่แล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ นั่นนั่นนั่นท่านอาจารย์พูดแบบนั้นถึงเวลาข้าออกโรงแล้วสินะ <laughs> ศิษย์น้องห้าเจ้าช่วยควบคุมเรือเหาะลอยฟ้าให้ข้าหน่อยนะ ได้ มาแล้วมาแล้วถึงเวลาข้าออกโรงแล้ว <laughs> ข้าจะโชว์ฝีมือให้เต็มที่ แน่ไอ้แกเจ้าน่ะแก่มากแล้วเจ้าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของท่านอาจารย์ของข้าหรอกนะ จะเหมาะหรือไม่เหมาะสม นั่นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้เจ้าลั่วฉางเฟิงนั่นมันเป็นลูกชายของเจ้าสินนะไอ้เจ้านั่นนะมันสมควรตายแล้วด้วยพลังกิ๊กก๊อกเพียงแค่นั้นกล้าดียังไงถึงได้มาท้าทายศาลาจินถิงซาน ข้ารู้สันดานของคนแบบเจ้าดีเจ้ามันก็เป็นคนที่มีดีแค่ปากเท่านั้นแหละเจ้าก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในสัตว์เลี้ยงทั้งเก้าของศาลาจินถิงซานก็เท่านั้น นั่นมันอะไรกันแค่ขนาดเถียงกันแบบนั้นข้ายังรู้สึกรุ่มร้อนตุ้มๆต่อมๆเลยนะเนี่ย ข้าก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยจริงๆว่าเจ้าสำนักดาบสวรรค์จะกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับศาลาจินถิงซานเช่นนี้ได้ ไอ้เจ้าลูกศิษย์มารับใช้อย่างเจ้าไม่เหมาะสมที่จะมาต่อกรกับข้าหรอกนะ ไอ้เจ้าปรมาจารย์ชั่วร้ายเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีค่าพอที่จะต่อสู้กับข้าได้ ดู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 เสียงอะไรไม่ได้ยิน ถ้าหากเจ้าอยากจะสู้กับอาจารย์ของข้ามากนักเจ้าก็จะต้องเอาชนะข้าให้ได้สักก่อน พวกเราเป็นศิษย์ทั้งห้าผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักดาบสวรรค์เจ้ากล้าท้าทายพวกเราอย่างนั้นสินะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ผู้อาวุโสลั่วเจิงจากสำนักดาบสวรรค์ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการกับผู้ชายคนนี้ก็แล้วกัน เยี่ยมถ้าอย่างนั้นให้ข้าได้เข้าร่วมด้วยดีกว่า ผู้อาวุโสหัวหูเต้าได้มองไปที่ลั่วเจิงลั่วเจิงเห็นแบบนั้นก็ได้ก้าวถอยหลังกลับไปในตอนนั้นเองศิษย์ทั้งห้าของสำนักดาบสวรรค์ก็ได้ล้อมหัวหูเต้าเอาไว้ ท่านอาจารย์ไอ้เจ้าจิ้งจอกเฒ่านั่นมันกำลังเล่นเกมอยู่ขอรับ หัวหูเต้าแท้จริงและเป็นยอดฝีมือผู้มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเจ็ดกลีบและเขายังมีสุดยอดพลังผนึกตราประทับทั้งหกอันไร้เทียมทานอยู่อีกด้วย ศิษย์จากสำนักดาบสวรรค์ทั้งห้านั้นเป็นเพียงผู้มีพลังวรยุทธ์ขั้นเสริญถึงเท่านั้นเอง พวกเขาทั้งห้าคนจะเอาอะไรไปสู้กับหัวหูเต้าได้ ตอนนี้สาวกทั้งห้าเริ่มล้อมหัวหูเต้าเอาไว้ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นดาบของพวกเขาเริ่มสั่นสะเทือนไปด้วยพลังลมปราณ ข้าก็สงสัยว่าศาลาจินถิงซานจะส่งใครมาที่แท้ก็เป็นผู้อาวุโสหัวจากสำนักหยุนนี่เอง ข้ารู้สึกละอายใจแทนเจ้าจริงๆเลยนั่นเนี่ย ในตอนที่ข้าอยู่ที่ศาลาจินถิงซานตัวข้าได้ไตร่ตรองถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด ข้ารู้ดีว่าท้ายที่สุดแล้วตัวข้าจะต้องพบเจอกับสถานการณ์อันเป็นที่น่าอึดอัดเหมือนกับในวันนี้ เข้ามาซะสิ ยะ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  ผนึกตราประทับทั้งหก ดาบทั้งหมดได้โจมตีเข้าใส่พลังผนึกตราประทับทั้งหกหัวหูเต้าที่อยู่ด้านในพลังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเขายังก้าวต่อไปด้วยท่าทีสบายๆพวกเราเคยได้ยินเกี่ยวกับพลังตราผนึกประทับทั้งหกของหัวหูเต้ามาบ้างแล้วมีหลายคนเย้ยหยันว่าหัวหูเต้านั้นเป็นเพียงแค่เต่าที่หดหัวอยู่ในกระดองในตอนนี้ทุกๆคนต่างก็แปลกใจที่ได้เห็นมันกับตาตัวเองเคล็ดวิชานี้ถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการป้องกันก็ว่าได้ ศิษย์ทั้งห้าคนไม่ยอมถอยพวกเขายังโจมตีต่อไปโจมตีต่อไปแต่ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนพลังผนึกตราประทับทั้งหกก็ไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย พลังผนึกตราประทับทั้งหกของหัวอูเต้าเป็นเหมือนกับภูเขาอันกว้างใหญ่ไม่ว่าจะต้องรับแรงสั่นสะเทือนแค่ไหนตัวเขาก็ยังมั่นคงเช่นเดิม หัวหูเต้ายังคงก้าวต่อไปก้าวต่อไป นี่พวกเจ้ายังรออะไรอยู่อีกกันล่ะประสานพลังของพวกเจ้าซะสิ เข้าใจแล้วขอรับ
เข้าใจแล้วขอรับ
พวกศิษย์ทั้งห้าได้ประสานดาบกันเป็นหนึ่งอันเดียวกันในตอนนั้นเองพลังสีเขียวก็ได้ปรากฏขึ้นที่ตัวของหัวหูเต้ามันเป็นพลังที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า5 เมตรมันเป็นผังพลังยินหยางทั้ง8ทิศนั่นเอง เคล็ดวิชาวิถีพุทธกระจกแห่งแสง มันเป็นเคล็ดวิชาที่ต้องใช้หัวใจของผู้ฝึกที่สว่างไสวราวกับกระจกเป็นเคล็ดวิชาที่สามารถใช้กับการเคลื่อนไหวทุกอย่างของคู่ต่อสู้เอาไว้ผู้ที่มีพรสวรรค์เท่านั้นจะสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชานี้ได้ นี่ถือว่าเป็นกลอุบายและทักษะสุดยอดที่ใช้รับมือกับศัตรูที่อยู่ในพื้นที่จำกัดยิ่งพลังวรยุทธ์ของผู้ใช้สูงมากเท่าไหร่ผลของเคล็ดวิชานี้ก็จะน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเท่านั้นสำนักดาบสวรรค์เป็นสำนักที่ฝึกฝนเคล็ดวิชาแห่งเต๋าทำไมลูกศิษย์ของสำนักนี้ถึงได้ฝึกเคล็ดวิชาแบบนี้ได้กันแต่ทว่าในตอนนี้หัวหูเต้าไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวสีหน้าของเขาดูไร้อารมณ์ในขณะที่เขากำลังเดินต่อไป พลังผังยินหยางแปดทิศยังคงอยู่ใต้เท้าของเขา พลังนี้อยู่ภายใต้พลังผนึกตราประทับทั้งหก ฟังคำสั่งของข้าสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนจะต้องทำในวันนี้ก็คือสังหารคนของศาลาจินถิงซานซะ เสียใจด้วยนะข้าเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่สามารถสังหารใครได้ทั้งสิ้น ผนึกตราประทับทั้งหกได้ขยายใหญ่ขึ้นก่อนที่จะแผ่ออกไปพลังของตัวหนังสือทั้งเก้าของเขาได้ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศทุกทาง บ้าหน้าพลังการโจมตีของเราถูกทำลายได้อย่างง่ายดายแม้แต่สุดยอดพลังของเคล็ดวิชากระจกแห่งแสงก็ยังไม่อาจที่จะทำลายการป้องกันของพวกหูเต้าไปได้ อู้อา อา ไอ้ไม่นะ ข้าเพิ่งจะแสดงเป็นคนใหญ่คนโตให้ทุกคนได้เห็นเท่านั้น ข้าเพิ่งจะเปิดเผยหน้าของข้าเองนะ นี่ข้าจะต้องตายแล้วเหรอ ข้ายังไม่อยากตาย
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ